เปลี่ยนพัดลมให้กลายเป็นแอร์ค่ะ
ถ้าเทียบกับแอร์นะ ใช้พลังงานเยอะมากๆเฮ้ยเย็นจริงๆด้วยทุกคน
อุ๊ยเย็นเหมือนแอร์เลยอ่ะ
ใช่
เป็นไงบ้างคะ เย็นมากเลยค่ะ
Brianna สวัสดีค่ะ ตอนนี้ครับช่อง Brianna's Club ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ DIY เปลี่ยนพัดลมให้กลายเป็นแอร์ค่ะ
ด้วยงบ 500 บาทค่ะ
โอ้โห เราจะเปลี่ยนพัดลมให้กลายเป็นแอร์ได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ
อุปกรณ์หลักของเรานะคะก็คือพัดลมค่ะ นี่ เราซื้อมาในราคา 300 บาทค่ะ เป็นพัดลมตั้งโต๊ะตัวเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ชิ้นที่2นะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือ ภาชนะใส่น้ำแข็งนะคะ นี่เป็นกล่องค่ะเป็นกล่องพลาสติก
กล่องอันนี้สามารถเป็นกล่องอะไรก็ได้นะคะ
ใช
เป็นกล่องพลาสติกหรือเป็นกล่องโฟมก็ได้นะคะ
่ ใช่ค่ะ คือเราอะซื้อมาในราคา 140 บาทนะคะ เป็นกล่องพลาสติกใส่ของเนาะแต่เราสามารถเปลี่ยนเป็นกล่องโฟมก็ได้
ใช่
ถ้าเรามีกล่องโฟมอยู่ที่บ้านนะคะ ก็คือไม่ต้องใช้งบเลยประหยัดไป่อีก
ใช
แล้วเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ต่อไปเลยนะคะ เป็นอะไรเอ่ย ที่ระบายความร้อนหรืออะไรสักอย่างเนี่
ชอบ ใช่
ย
ค่ะ
ซึ่งเรามีอยู่ที่ข้างหลังบ้าน
ที่บ้านใช่ก็เลยเอามาใช้เลย
ใช่ แล้วก็เลยเอามาใช้เพื่อที่ความเย็นของ
มัน
แอร์อากาศเนาะออกมานี่ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเริ่มเจาะรูกล่องพลาสติกก่อนเลยนะคะเดี๋ยวเราเริ่มโดยการเอา
นี่
พัดลมนะคะมา mark นี่
วัดนะคะ
วัดขนาดของรูพลาสติกเนาะ
แบบนี้
โอเค เดี๋ยวพี่บี
นี่นะคะ
เอาปากกา mark เลยค่ะ
ปากกานะคะเราก็จะใช้ปากกา
เอาขึ้นหน่อยนิดเอาโอเคโอเค
ขอแป๊บหนึ่งโอเค จุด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  mark ไปเรื่อยๆเลยนะคะ
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ
ใช้จานนะคะ
วัดอีกทีหนึ่ง
ทำการวัดอีกทีหนึ่งเพื่อให้รูมันเล็กลง
เปื้อนจานของคุณแม่หรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวเราไปล้างนะคะ
เดี๋ยวเราไปล้างค่ะ
เดี๋ยวไปล้างคืนนะคะ
โอเค ก็เราจะจัดประมาณ
ประมาณนี้
เท่านี้
โอเค
โอเค
เดี๋ยวเรา
ทำการเจาะ
ตัดกันเลยเดี๋ยวให้พี่ฝัน
ให้พี่ฝันตัด
ทำนะคะ
เวลาเราทำอันนี้ต้องมีผู้ใหญ่มาด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ห้ามทำเองเด็ดขาดเลยนะคะ เด็กๆเสร็จแล้ว นี่นะคะทุกคนเราเจาะตัวกล่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อที่จะให้ลมจากพัดลมนะ เข้าไปอย่างนี้
เข้าไปได้
นี่นะคะ
ตาดาแล้วเราก็จะใส่ดักเทป
ใช่
นี่ค่ะ
ลมจะได้ไม่ออก
ใช่เดี๋ยวเราก็จะปิดเทปรอบนะคะ แต่เดี๋ยวเรามาเริ่มเจาะที่ตัวฝากันก่อนเลยค่ะ
ตรงนี้ด้วย
ตรงนี้นะคะ เพื่อที่ให้อากาศมันออกมา
นี่นะคะ แล้วเราก็ใส่ถ้วยแล้ว
นี่เรากะประมาณขนาดนี้พอดีเลย เดี๋ยวเจาะเท่าถ้วยเลยนะคะ โอเค
โอ้ถ้วยของคุณแม่
คิดว่าน่าจะล้างออกค่ะบี <laughs> เราค่อยเนียนๆล้างล้างล้างแล้วเอาไปคืนแม่นะ
น่าจะ
<laughs>
อันนี้เราก็เจาะเหมือนกันเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ เราจะเจาะเป็นรูกลมๆเล็กๆนะ
โอเค
นี่ ถ้าเราเจาะเสร็จนะคะ อากาศมันก็จะออกมาจากตรงนี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มตัดกันเลยครับ เอ้ยเสร็จแล้วครับ นี่ค่ะ เป็นรูเรียบร้อยแล้วทุกคน
ปัง
เดี๋ยวเราจะทำการประกอบกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราก็จะเอากาวร้อน
ใช่ค่ะ
มาประกบ
งั้นเดี๋ยวเราทำตัวนี้ก่อนเลยกัน ปิดรู
แล้วเราก็จะใช้ จักเทป
เทปกาวนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะใช้เทปผ้านะคะนี่เป็นเทปกาวผ้ามันจะได้เหนียวเหนียวนิดนึงค่ะ ปิดให้แบบสนิทเลยนะห้ามให้มีรูออกมานะนี่นะคะเดี๋ยวเราจะปิดด้านในด้วยค่ะพี่บีเพราะว่ากันมันรั่วเผื่อข้างนอกมันปิดไม่สนิทไงเราก็ได้ปิดแบบ2ชั้น เราก็ปิดเทปกาวเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปติดที่ตัวถังเลย โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะใช้กาวร้อนนะคะเป็นตัวช่วยเชื่อมให้ติดกับถังง่ายขึ้นนะ
เพราะว่าพัดลมมันหนักนะคะ
ใช่
พี่ฟ้าต้องทำเร็วๆนะคะ พี่ฟ้าเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวกาวมันจะแข็ง
ติดเลย โอเค กดไว้กดไว้กดไว้
โอ้ลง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 โอเค
กดไว้กดไว้
แต่เราก็จะใช้เทป
เทปกาวปิดรู
อีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่งลมจะได้ไม่ออก
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราก็จะแปะกับเทปแล้วนะคะ โอ้ยโอ้ยร้อน
โอเค นี่ค่ะ
อันนี้ลอกเลียนแบบได้ไหม
ลอกเลียนแบบได้ค่ะแต่เราสามารถดัดแปลงก็คืออย่างที่บอกเนาะถ้าเป็นพลาสติกอ่ะมันอาจจะตัดยากเราใช้กล่องโฟมก็ได้ค่ะหรือว่าเราจะทำให้มันใหญ่ขึ้นเพื่อเพิ่มความเย็นให้มันอลังขึ้นก็ได้ทำให้เราอ่ะประหยัดไฟประหยัดพลังงานได้มาก
ใช่ค่ะช่วยโลก
ช่วยโลกร้อน
ช่วยโลกร้อน
ช่วยลดโลกร้อน <laughs> ถ้าเทียบกับแอร์นะใช้พลังงานเยอะมากๆแต่เราจะใช้พลังงานพัดลมนะคะในการสร้างให้เป็นแอร์ให้มีความเย็นเทียบเท่ากับแอร์เลยไหม
ให้โลกดีขึ้น
แต่จะทำได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันเลยค่ะโอเค
เดี๋ยวเรานะคะก็จะเอาตรงนี้ออก
เอาขามันนะคะ
เพราะว่ามันดูเหมือนมัน
เกะกะใช่ไหม
ใช่
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคุณ
เย้
นี่ค่ะ เปลี่ยนพัดลมให้เป็นแอร์แต่จะเป็นแอร์ได้สิ่งนี้ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือ
น้ำแข็ง
<laughs> นี่ค่ะ น้ำแข็งมาแล้วค่ะ น้ำแข็งเนี่ยเราก็ DIY เองนะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันเป็นน้ำเหลวๆนะคะ ใส่ไปแค่ 75% ของขวดเท่านั้นนะ เพราะว่าถ้าเรา
ใช่ไม่งั้นมันจะหล่น
ใช่ก็คือถ้าเราใส่เต็มอ่ะมันจะแบบแล้วมันจะเกินขวด โอเค เดี๋ยวเราทำการใส่ลงไปเลยค่ะ
ใส่แนวนอนก็ได้แนวตั้งก็ได้ใช่ไหม
นี่คือ ใช่แล้วแต่จะใส่ได้หมด
ต้องแน
แนวตั้งเท่านั้น
วตั้ง
แต่เราวัดขนาดมาคือเราใส่อย่างนี้นะคะ
ต้องใส่น้ำไหม
ไม่ใส่ค่ะ เราต้องติดไอ้ตัวนี้ด้วยค่ะ กระดาษทิชชู่นะคะ เราตัดมาเพื่อที่พิสูจน์ว่ามันมีแอร์ออกมาจริง ๆ หรือเปล่า
อันนี้ก็ DIY
ใช่ DIY
เหมือนกัน DIY ทุกอย่าง
อันนี้ก็ DIY จากทิชชู่ด้วยค่ะ
คือถ้าเทียบแล้วเราแทบอันนี้คือฟรี
อันนี้ฟรีค่ะ
เอาทำเอง
อันนี้ทำเองนะคะ ฟรีไม่มีงบค่ะ เรียบร้อยค่ะ
โอเคพร้อมยัง
พร้อมแล้วทำการเปิด
หนึ่ง สอง
เปิดยังไง
อ้าว
หนึ่ง
เริ่มเสียบปลั๊กค่ะ
โอเค
อุ้ยดู
มันรู้สึกค่ะ
อุ้ยลมแรงมาก ไหนไหนเย็นไหมเย็นไหม
เย็นมากเลยค่ะ
อุ้ยเย็นจริงๆด้วยทุกคน
อุ้ยเย็นเหมือนแอร์เลยอ่ะ
ใช่
เราจะให้มันอยู่นิดนึงให้มันเย็น
ให้มันนานก่อนความเย็นจะได้ออก
ให้มันนานๆ
เออเย็นเย็นจริงอ่ะ
มากเย็นมาก
หนูอยากดูว่าถ้าเราเอาฝาออก
โอ้
จากอันเนี้ย
หมายถึงฝาขวดน้ำใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าน้ำแข็งมันอยู่ข้างใน
เพื่อให้น้ำแข็งมันละลาย โอเค เดี๋ยวเราพิสูจน์ดูไหมโอเค โอ้ พี่ฝันว่ามัน เปิดฝาก็เหมือนเดิมเลยนะ
ใช่
ว่าเราต้องแบบรอให้นานกว่านี้
ใช่เพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้น้ำแข็งมันยัง
เหมือนกำลังทำงาน
ทำงานอยู่
อากาศความร้อนกับความเย็นกำลังทำงาน
อากาศ Science วิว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 
ตอนนี้เราต้องรอสักพักนะคะ แต่มันก็เย็นกว่าพัดลมธรรมดาอยู่นะ
ใช่ค่ะเพราะพัดลมก็แค่เอาลมธรรมดาแล้วก็
ใช่ เหมือนเราเพิ่งแบบออกเขาเรียกอะไรกลับมาจากข้างนอก แล้วมาถึงบ้านปุ๊บเราเปิดแอร์มันต้องรอให้ความเย็นมันเซตตัวก่อน
ใช่ค่ะ
เอางี้เวลาอยากรู้เย็นไม่เย็นไปพิสูจน์ข้างนอกกัน
เออ
เออ
ใช่ใช่ใช่งั้นเราต้องไปอยู่ข้างนอก
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ ว้าว
เป็นไงบ้างครับเย็นไหม
ตอนนี้นะ
นี่เรา
รู้สึกเย็นไหม
เย็นอยู่นะเฮ้ยเย็นเย็นขึ้นโอ้โห
ใช่ เย็นขึ้นใช่ไหมตอนนี้คือเราอยู่ข้างนอกซึ่งมีอุณหภูมิความร้อนของแดดที่มัน
ร้อนกว่า
ไม่
ร้อนมากๆ
ใช่หนูคิดว่าข้างในเนี่ยมันรู้สึกไม่เย็นเพราะว่าข้างในมีเปิด AC แล้ว
ใช่แต่ตอนนี้คือพิสูจน์ได้เลยว่ามันเย็นจริงๆนะ
เป็นไงบ้างคะ
เย็นมากเลยค่ะ
ไม่อยากออกไปจากไหนแล้ว
อืมไม่เย็น
อยากอยู่ตรงนี้เลย
ไม่เย็นไม่รู้จะว่ายังไงนะ
หน้าจอขนาดนี้
มุดซักขนาดนั้น
ขอคนเดียวค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
จริงๆน่า เป็นแบบว่า automatic เนาะหมุนหมุนรอบ
น่า จะมีเราน่าจะถอดอันนี้ออกนะคะ
เออเนาะ ไม่เราต้องใช้ไอเดีย
แล้วก็วู้
ใช้ถาดที่มันเป็นหมุนได้ใช่ไหมแล้วก็ทำให้มันเป็นหมุนอย่างนี้ นี่ อัตโนมือค่ะอัตโนมือ
อัตโนมือ
สายพันธุ์ล่ะคะสายพันธุ์แล้ว
ตายไฟหมด
สรุปว่า DIY นี้ผ่านไหมคะ
ผ่านค่ะ
ผ่านค่ะโอ้โหเย็นจริงเลยนะเนี่ยแอร์มันแพงมากนะตอนนี้แล้วทำให้กินไฟมากๆเพราะอากาศมันร้อนมากๆเลยใช่ไหมคะทุกคน
ใช่
คือเราอะสามารถ DIY พัดลมให้เป็นแอร์ขึ้นมาได้
ใช
เพื่อที่จะประหยัดพลังงานลดโลกร้อนและประหยัดเงินในกระเป๋าเราด้วย
่ แล้วอันนี้ดีสำหรับเดินทางด้วย
ใช่ค่ะ
แบบว่าเวลาเราอยากไปไหนแล้วมันร้อน
ใช่แล้วก็พกตัวนี้ขึ้นไปเลยง่ายๆติดรถไปเลยค่ะไปไหนก็ไปได้
ถ้าอย่างนั้นสรุปว่า DIY นี้
ผ่านค่ะ work มากๆเลยทุกคน